สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมเราชนะนะครับพรุ่งนี้นะครับรับเงินเยียวยา หกพัน บาทนะครับผมใครที่ได้รับสิทธิ์นะครับเช็คเลยนะครับเราชนะนะครับจะให้เงินรวดเดียวนะครับสี่ เอ่อ หกพัน บาทนะครับโดยพรุ่งนี้จะโอนเข้าในบัตรประชาชนของท่านนะครับใครที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็คือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งสามารถรอรับเงินเราชนะรวดเดียว หกพัน บาทโดยใช้จ่ายผ่านร้านค้าและผู้ให้บริการที่ร่วมโครงการได้นะครับโดยเอาบัตรประชาชนนะครับไปรูดจ่ายตามร้านธงฟ้าร้านที่ร่วมรายการนะครับผมกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษคือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจำนวนสองล้านคนนะครับจะสามารถที่จะได้รับเงินนะครับ หกพัน บาทนะครับโดยไปใช้รูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับร้านคนละครึ่งนะครับที่ร่วมโครงการก็ได้นะครับที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินก็สามารถที่จะร่วมโครงการได้นะครับไปใช้จ่ายกันได้เลยนะครับผมกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งเป็นการลงทะเบียนร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนานะครับโดยจะได้รับเงินวงเงินที่ได้รับครั้งแรกคือ หกพัน บาทในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับแล้วก็ใช้จ่ายวงเงินดังกล่าวได้ที่ร้านค้านะครับผมใครที่นะครับไม่ได้รับสิทธิ์นะครับสามารถไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับหรือใครที่จำรหัสหรือตั้งรหัสพินไม่ได้นะครับในการยืนยันตัวตนนะครับไปธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ด้วยการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะครับที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับผมนี่คือข้อมูลนะครับสำหรับใครที่มีเราชนะนะครับผ่านโครงการเราชนะโดยที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับรับเงินเยียวยา หกพัน บาทนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ